สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ช่วยแมวที่เลี้ยงนะคะคลอดลูกเองตามธรรมชาติค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าประวัติของแม่แมวสักนิดนะคะ แม่แมวชื่อน้องเรนนี่นะคะ เป็นแมวสีส้มขาว หลงมาอยู่มุมประตูรั้วบ้านของเรานะคะ ตอนที่มันอายุประมาณสามเดือนค่ะ สภาพตอนมานะคะ ก็คือมอมแมมนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้มีบาดแผลหรือเจ็บป่วยอะไรเลยนะคะ นอกจากน่าจะหิวมากค่ะ เพราะ พอให้น้ำกับอาหารเม็ดนะคะ น้องจะกินไปเยอะเลยค่ะพอเลี้ยงน้องจนอายุประมาณหกเดือนนะคะ ก็จะสามารถทำหมันได้ แต่เราเองกลัวน้องจะเจ็บนะคะ แล้วก็เป็นช่วงโควิดระบาดหนัก จึงยังไม่ได้พาน้องไปทำหมันสักทีนะคะ น้องก็จะมีอาการติดสัดทุกเดือนเรื่อยมานะคะ อาการติดสัดก็คือชอบคลอเคลียนะคะ ร้องครวญครางนะคะ และพอเลี้ยงแมวระบบปิดนะคะ น้องจึงไม่ได้ออกนอกบ้านไปเจอแมวจรข้างนอกนะคะ แต่ก็มีบ้างนะคะที่เผลอหลุดออกไปเพราะน้องสามารถดันประตูเปิดเองได้ ถ้าไม่ได้ล็อกไว้อะค่ะ จนกระทั่งน้องได้ตั้งท้องเดือนที่สองนะคะ เราจึงคิดว่าน้องคงตั้งท้องอยู่ เพราะว่าสามารถสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงร่างกายของน้องได้นะคะ ก็คือน้องอ้วนขึ้นและลักษณะเต้านมเปลี่ยนไป มีสีแดงขึ้นนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ ปกติแมวนะคะ จะใช้เวลาตั้งท้องนาน เก้า สัปดาห์นะคะ ในวันที่น้องเรนนี่คลอดเป็นช่วงเย็นๆนะคะ ขณะที่เรากำลังนั่งทำคอมพิวเตอร์อยู่น้องก็มานั่งที่ตักแล้วร้องเหมียวเหมียวพร้อมกับมองหน้านะคะ แบบอ้อนๆ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เหมือนจะบอกอะไรเราสักอย่าง ไม่นานนักนะคะ น้ำคร่ำของน้องก็ไหลพรวดออกมาที่ตักของเราค่ะ มีลักษณะใสๆแดงๆนะคะ นิดๆ เราก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ แต่ก็ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องช่วยอะไรแมวนะคะ แมวทำเองได้ค่ะ สักพักนะคะ น้องก็ไปนั่งๆนอนๆอยู่ตรงโซฟายาวเราเลยเอาผ้าไปปูรองให้ค่ะ น้องพยายามเบ่งคลอดนะคะ และไม่นานนะคะ ลูกของน้องนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็ออกมาค่ะ พร้อมกับรกนะคะ ที่ติดกับสายสะดือของลูกค่ะ แม่เรนนี่นะคะ ก็กินรกของลูกนะคะ ว่ากันว่าเพื่อบำรุงร่างกายตัวเองนะคะ ส่วนที่พุงของลูกนะคะ ยังคงเหลือสายสะดือยาวประมาณสองเซนติเมตรค่ะ แม่เรนนี่นะคะ ก็เลียลูกไปเรื่อยๆ เพื่อทำความสะอาดและสักพักก็เบ่งคลอดลูกตัวที่สองนะคะ ไม่นานเลยตัวที่สองก็ออกมาพร้อมกับรกอีกค่ะ แม่เรนนี่ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กินรกแล้วก็เลียตามลำตัวลูก ตั้งแต่น้ำคร่ำแตกจนถึงคลอดเนี่ยนะคะ ครบสองตัวเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงค่ะ ในขณะที่แม่เรนนี่เลียลูกตลอดนะคะ ลูกๆก็พยายามจะดูดนมแม่เลยนะคะ ในช่วงนี้เรามีช่วยจับลูกๆเข้าเต้าด้วยนะคะ เพราะว่าเรารอดูสักพักใหญ่แล้วลูกๆไม่สามารถเข้าดูดได้เองสักทีค่ะ อยากจะบอกว่า สัญชาตญาณของแม่แมวนี่น่าทึ่งจริงๆนะคะ แม่คลอดลูกแล้วก็กินรกของลูกนะคะ ส่วนลูกแมวนะคะ เกิดมาก็พยายามหานมแม่เพื่อดูดเลยอะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ย้ายน้องเรนนี่นะคะ และลูกๆของมันไปอยู่ในกล่องใต้โต๊ะนะคะ แต่ดูเหมือนน้องเรนนี่จะไม่ชอบที่ที่เราจัดไว้ให้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต่อมามันก็ย้ายลูกๆของมันนะคะ ไปอยู่ในตู้ที่มืดๆ เราก็เลยเอาผ้าไปปูรองให้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้ค่ะ แม่เรนนี่ช่วงอาทิตย์แรก หลังคลอดจะอ้อนเรากว่าปกติค่ะ เพราะว่าอยากให้เราอุ้ม เพราะปกติน้องมีนิสัยไม่ค่อยอ้อนคนนะคะ เหมือนว่าจิตใจของน้องตอนนี้กำลังอ่อนแอมาก ให้เราเป็นกำลังใจให้อะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ร่างกายของน้องจะมีเลือดซึมๆออกมาจากช่องคลอดบ้างเล็กน้อย แต่ก็เพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็แข็งแรงปกติเลยค่ะ สามารถเดินเล่นกินข้าวขับถ่ายได้นะคะ ส่วนลูกๆสุขภาพแข็งแรงและพัฒนาการเป็นไปด้วยดีนะคะ เกิดมาหลับตาอยู่ พออายุได้เจ็ดวันก็ลืมตาค่ะ น้องๆดูดนมแม่อย่างเดียวกินแล้วก็นอน ตอนนี้น้องๆอายุได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ แม่เรนนี่ยังห่วงลูกมากเหมือนตอนแรกๆที่คลอดเลย คือ ก็คือว่าเราอุ้มน้องไปวางที่อื่นนะคะ ก็จะรีบคาบไปวางไว้ที่รังเหมือนเดิมเลยอะค่ะ แต่สภาพจิตใจของแม่เรนนี่ปกติแล้วนะคะ ร่าเริงดี ส่วนน้องๆก็เดินเล่นแต่ในรังยังไม่กล้าออกมา ถ้าเราไปอุ้มจะชอบร้องไม่หยุดจนกระทั่งวางที่เดิมอะค่ะ เดี๋ยวน้องๆอายุได้หนึ่งเดือนก็คงจะเริ่มให้อาหารเปียกและอาหารเม็ดสำหรับลูกแมวนะคะ พออายุได้สองเดือนก็จะถึงเวลาฉีดวัคซีนเข็มแรกได้ พร้อมกับถึงเวลาทำหมันของแม่เรนนี่ด้วย คราวนี้คงต้องยอมให้น้องเจ็บตัว เพราะถ้าท้องอีกครั้ง เราคงดูแลไม่ไหวอะค่ะ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดคงต้องอดข้าวอดน้ำด้วยนะคะ แล้วจะมาอัปเดตชีวิตของน้องๆให้ชมกันอีกนะคะ เป็นกำลังใจและฝากติดตามแม่แมวกับลูกๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ